บอกเขามานำกันหำ
ยังมีแต่ปลาเข็ง กับปลาขาวหน่อย
ปลาขาวกับปลาดุกก็มี
ปลาดุกกระเตียดบ่
ติด
ปลารดก็มี
ปลารดก็มี ก็แย่ง
โอ้เอาสอดสอด
ตอนครับเนี่ย
สอด
เอาตอนนี้ก่อนเอาที่ละตอนเนาะ
ใส่สองตอนรด
นะ
สองตอนรด
สองตอน มันสิบ่ดี
บ่แล้วก็เอาไปก่อไว้ซะก่อนก่อไปแก้ผล
โอ้เนาะ
ยังได้สอดเทื่อเดียว
ต้นนี้เขาก่อน
ทำพิธีปลด <laughs> โอ้ยจะไปเห็นหยังกินล่ะปลาเข็งนี่
โอ้ยปิ้งกับตำบักทั่วบ่เท่านั้นเนี่ย
มันขี้คานขั้วนี่ที่ขอสำคัญ
ปิ้งแย่งพอดีเนี่ย ขี้ก็ผีเลย
เอานะ
ได้เสียกู
อะไรเสียกอยู่พี่
ว่าหน่อยยังไงเลย
เสียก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 
โอ้ยบักอันนี้นะบักนัดเฮ็ดสิอยู่เนาะ
อยู่
นี่ดอกมันผาดนั่นอยู่
มันก็ต่ำ มันยืนใส่นะแต่แงนมัน อย่าให้มันดูดดิ
โอ้ยบ่รู้ดอกเว้ย
โอ้ยเป็นตะขี้ขานปวดเด้
อย่ามากี่พลาดอย่าเอาที่ก่อนเริ่มจะถึงทำไม่มีกัน
เอา ยายออกมายายออกมา
ข้าแข้ง มีแต่ปลาทั้งนั้นนะครับขาวก็มีเข่งก็มี โอ้ ปลาแข้ง ไอ้ก็เสียว่าดี ส่วนพ่อในปลดก็มี
โอ้พี่ก็อัญญะ
โอ้ผมปลดบ่เป็นเนาะงาน
เอาจังได้ก็ได้ให้มันหลุด โอ้ยมันจีว่าคำก้อนบ่ปลดนี่
ย่านค่ำอยู่ โอ้ย
โอ้ยของกินง่ายเนาะปลาเค็งว่า
มาปลดซอยกันนะพี่น้องเลย พวกขาแข้งกันบ่ ยังไงมันขัดกันเนี่ย